สวัสดีค่ะ ร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะกังไสจีน15 มิลนะคะ ผีเสื้อสีขาว ชิ้นละ 10 บาทนะคะ ผีเสื้อสีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียวเข้ม แดงค่ะ สีชมพูโอรสนะคะ เขียวอ่อน ม่วงเปลือกมังคุด สีทองสวยค่ะ อันนี้ลูกช้างนะคะ เขียวเข้ม 18 มิล ช้างตัวละ 20 บาทนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีชมพูโอรส ถ้าเป็นปลาแบบนี้ตัวละ 40 บาทนะคะ ประมาณ 23 มิลใสตัวนี้เป็นปลาดาวเนาะ ชิ้นละ 40 บาท 19 มิลนะคะ อันนี้เป็นเม็ดกลมนะคะ ขนาดอยู่ที่ 8 มิล เม็ดละ 10 บาท สีฟ้านะคะ สีทอง สีเขียวเข้มนะคะ มีสีน้ำเงินด้วยนะคะ สีแดงนะคะ มีสีขาวด้วย สีม่วงเปลือกมังคุด รุ่นนี้ชิ้นละ 30 บาท 30 บาทนะคะ รุ่นนี้ ขนาด 13 มิล สีฟ้าม่วงเปลือกมังคุดนะคะ มีขนาด 13 มิล 30 บาทต่อ 1 ชิ้นนะคะ เป็นนกฮูกแบบนี้นะคะ ตัวนี้ชิ้นละ 10 บาท ขนาดประมาณ 10 มิล สีแดงนะคะ สีน้ำตาล สีทองนะคะ สีน้ำเงิน ตัวนี้ชมพูโอรส มีสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้มนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาแชร์ให้แม่ค้านะคะ วันนี้ก็ไปจัดออเดอร์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ